น้องสัน ลูกศิษย์เยอะขนาดเนี้ย เราคงทำตามแผนยากนะคะเนี่ย
ไม่ยากหรอกพี่ ถ้ามีหนึ่งในนั้นเนี่ยคอยช่วยพวกเรา
โอ้ย ใครเขาจะมาช่วยพวกเราคะ นั่นไรนั่นเอง
เดี๋ยวเราให้ณเดชน์มันก็นัดไล่เนี่ยตอนชาวบ้านให้กลับบ้านไปส่วนพี่เนี่ยต้องไปหลอกล่อพ่อแม่น้องคิงนะ ให้ออกไปอีกแล้วผมเนี่ยจะเข้าไปจัดการน้องคิงเองโอเคนะ
โอเค
น้องคิงคะ ขอปรึกษาหน่อยสิคะ พ่อมีทางไหนบ้างไหมคะที่ทำให้ฉันกับผัวน่ะได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
แต่นี่ก็อยู่ใกล้มากแล้วนะ
โอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ผัวฉันค่ะโอ้ยไอ้บ้าโอ้ยเอาไปไกลๆเลยมานั่งใกล้ๆฉันทำไมเนี่ยฮะน้องคิงเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ยไปไกลๆ
ขอโทษที่เข้าใจผิด หมายถึงผัวที่ศรีสะเกษใช่ไหม
โอ้ยใช่ใช่เลยค่ะน้องคิงรู้ได้ยังไงคะ
เรื่องนั้นอะไรอ่ะเขาก็รู้กันทั่วหมู่บ้านนั่นแหละ
อย่าว่าแต่เรื่องชาตินี้เลย เรื่องชาติที่แล้วก็รู้ ที่เจ้าต้องแยกกับผัว เพราะเจ้าเคยไปพรากแมวผัวเมียไว้ มันก็เลยเป็นไปตามกรรม แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าเจ้าทำบุญเยอะๆผลบุญก็อาจจะช่วยได้นะ
เหรอคะ
ถ้าไม่ได้ไปวัดเนี่ย ฝากฉันทำก็ได้นะจ๊ะ <laughs> ฉันก็ต้องรีบเอาไปทำบุญเหมือนกัน นี่คนฝากเยอะแยะเลย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันฝากด้วยคนนะ <laughs> อ่ะนี่ ฉันทำ2,000เลย <laughs> ฝากหน่อยนะจ๊ะ
นี่ ละไลให้เยอะขนาดเนี้ยถ้าทางจะช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้แล้ว เอาไงดีพี่ที่ได้ปลุกชาวบ้านกลับบ้านไปอะ
ส่วนเรื่องของฉันก็คือ จะพูดเรื่องเมีย พวกคุณกลับไปก่อนเถอะนะ ผมไม่ไว้ใจนะกลัวคุณไปฟ้องเมียผม
กลับก่อนก็ได้นะจ๊ะคือว่าน้องคิงก็เหนื่อยแล้วด้วยรับได้อีกแค่คนเดียว
นะมองอาฆาตมองอาฆาต
คนไหนช่วยเราจริงๆด้วยน้องซัน ไม่น่าเชื่อเลยอะ เรารีบไปทำตามแผนกันเถอะค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะคือให้เมียเนี่ยฉลาดน้อยลงอีกอะครับคือเขารู้ทันทุกเรื่องเลยครับ
ก็ชาติที่แล้วอ่ะน้าไปกินสมองแมวมาไงตอนนี้ตัวเองเลยไม่มีสมองเลยอ่ะ นี่เรื่องของฉันสำคัญกว่าค่ะ ไปไปไปออกไป คืออย่างนี้นะคะฉันมี ฉันมี โอ๊ย มีงูค่ะ
ยังไม่ได้แปลงเพศหรอคะ
เปล่าค่ะไม่ใช่หมายถึงว่าตะกี้ เห็นงูเลื้อยเข้าไปในบ้านนะคะถ้าจะเป็นงูพิษด้วยนะคะเนี่ยโอ๊ยรีบไปจับกันเถอะค่ะไปค่ะไปค่ะ
ไม่ต้องไปหรอกครับเดี๋ยวโทรเรียกรปภ.ดีกว่าครับ
คุณพ่อครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมโทรให้ดีกว่าครับผมว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเข้าไปดูก่อนดีกว่านะครับว่างูมันอยู่ตรงไหน น้องคิงจะได้ปลอดภัยครับไม่เป็นอันตรายนะครับ
ใช่ค่ะ ตามพอล่ามาดีกว่าค่ะเร็วๆค่ะไปดูค่ะ
ครับไปเลยครับไปเลยครับ
เลื้อยเข้าไปทางนี้อ่ะ
ตรงไหนครับ
น่ากลัวมากเลย นี่ค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้
น้าไม่ไปช่วยเขาหรอครับ
น้าก็กลัวนะ
แต่ถ้าไปช่วยครั้งเนี้ย มันเหมือนเป็นการช่วยน้องคิงไงครับ น้าได้บุญกุศลเยอะเลยนะครับดีไม่ดีอาจทำให้พี่ปุ๊กเนี่ยโง่ลงก็ได้นะครับ
เฮ้ยงั้นไปกันพี่ไรเอาบุญเถอะ
เอ้ยไปทำไมอ่ะไม่เอา
ไปช่วยกันดูงูจับงูไม่ไปเดี๋ยวมันกินแมวพี่ไร
โอ้ยตายแล้วเออใช่ เดี๋ยวแมวฉันไม่รอด
น้องคิงครับ คือ ผมเนี่ย เอาเกมในมือถือมาถวายนะครับ เดี๋ยวน้องคิงเนี่ยเล่นได้ตามสบายเลยครับ เอานะครับจะได้หายเหนื่อยนะ